ก็ต่อกันเลยนะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่ชมคลิปของผมด้วยนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาโซนนี้กันเลยนะครับก็ต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับที่ไปโซนแรกนี้เลยนะครับโซนแรกนี่ โซนแรกนะครับเดี๋ยวก็จะมาโซนเนี้ยซอยเนี้ยกันเลยนะครับ เดี๋ยวเดินชมกันเลยนะครับ เสื้อสวยๆก็มีมาให้รับคนละครึ่งก็มีนะครับนี่ เสื้อสวยๆนะครับ นี้ขายน้ำ กบ ขนมหวานนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าสวยๆนะ ของกินมีขนมหวานก็มี สร้อย นะครับ มีเสื้อผ้าสำหรับหนูๆคุณผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับนี่เสื้อผ้าสวยๆนะครับ นี่ชิ้นเล็กก็มีนะครับชิ้นเล็กก็มีนะครับ ก็มากันได้นะครับมากันได้นะครับ เดี๋ยวไปดูในนู้นกันเลยนะครับ ไปดูในนู้นกันเลยนะครับ ก็พี่น้องประชาชนก็ มากันเยอะนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ นี่ อันนี้ก็เสื้อสวยๆนะครับนี่มีขายหมดเลยนะครับมาเลือกซื้อกันได้นะครับเลือกซื้อกันได้อันนี้ก็สวย อันนี้คุณผู้หญิงก็มาซื้อกันได้นะครับ นี่ อันนี้ก็มีนะครับ สวยงามนะครับ แม่ค้าก็พูดต่างชาติได้ไม่ใช่อะไรหรอกมาดูรูปปั้นแมวนี่สวยงามมากเลยนะครับนี่รูปปั้นแมวอุ้ยน่ารักเลยนะครับนี่ อันนี้รูปเป็ดนะครับนี่น่ารักทั้งนั้นเลย
Did you catch that? I have no idea what that is.
นี่นะครับรูปปั้น น่าจะทำมาจากไม้นะไม่แน่ใจนะครับ น่าจะทำมาจากไม้ อ๋อทำมาจากไม้ อะไร
You know, I think my favorite
อ๋อครับ นี่งานเพ้นมือ ทำมาจากไม้เดี๋ยวดูทางนู้นเลย นี่มีรูปกระต่ายนะนี่มีรูปกระต่ายนี่น่ารักมากเลยนะครับท่านผู้ชมน่ารักมากนะครับ ก็มาเลือกซื้อกันได้นะครับ มาซื้อกันได้นะครับ ตัวละเท่าไหร่ครับ
เริ่มที่59ครับ
59 บาทอ๋
2 ตัว 100 บาทครับ
อ
ถ้าตัวใหญ่ก็100
ตัวละ 59 2 ตัว100นะครับตัวใหญ่นู่นน่าจะ100นะนี่ นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ โอ้นี่มีรูปนี่อันนี้รูปกระต่ายนะครับนี่ มีนกฮูกด้วยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับพี่ ครับ ขอบคุณมากครับพี่ นี่เป็นเสื้อครับมีเสื้อสวยๆนะครับมีรูปจักรยานนะครับนี่เสื้อสวยๆก็มาเลือกซื้อกันได้นะครับนี่มีรูปช้างเลยนะครับ อ้าวนี่ อันนี้ก็เป็นกระเป๋า น่าจะเป็นแมส ก็นึกว่าอะไรนะครับ อันนี้เป็นร้านอาหารนะครับนี่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมา ก็เลือกมาซื้อกันได้นะครับท่านผู้ชม มาซื้อกันได้นะครับ นี่บรรยากาศก็คึกคักเลยอะนะ นี่นะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็มีอันนี้ก็มี น่าจะฝั่งนู้นนะเนี่ย ก็มากันได้นะครับเลือกซื้อสินค้ากันเลยนะครับ อันนี้ของยีนของยีน ที่มาทำจากยีนนะนี่ สวยงามนะครับมาซื้อกันได้นะครับอันนี้รูป ก็เหมือนทาง น่าจะเหมือนทางนู้นคนละแบบ หน้าตาคนละแบบเนาะขอโทษครับพี่ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละฮะ นี่มีรูป ก็มากันได้นะครับ เดินจนเหนื่อยละ กระเป๋าก็ เลือกซื้อได้นะครับ มากันเลยนะ นี่โอ้เขาบังอยู่นะ มีโคมไฟนะครับโคมไฟกระบอกไม้ไผ่นะครับมีโคมไฟกระบอกไม้ไผ่ มีกระเป๋า ทำมาจากไม้นะนี่ก็มาซื้อกันได้นะครับ นี่อันนี้ก็ขายต่างๆด้วยขายแมส นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อนะครับที่เสื้อสวยๆนะครับ <laughs> เมื่อกี้ถ่ายสาวหน่อยอันนี้พริกทอดนะครับพริกทอดมาซื้อกันได้เลยนะครับ ก็มีแค่นี้นะมีแค่นี้มีแค่นี้ มีแค่นี้จริงๆ นี่เสื้อสวยๆนะครับ กระเป๋า ชิ้นละ10 บาทนะครับมีกระเป๋าพื้นเมืองมาซื้อกันได้นะครับ มีกระเป๋าผ้านะครับ เสื้อผ้านะครับก็มาซื้อกันได้นะครับ เยอะแยะหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู เป็นรูปพระ นี่นะครับ รูปภาพสวยๆก็มีขายนะครับใครชอบสะสมภาพก็มาซื้อกันได้นะครับนี่ใครชอบสะสมภาพก็มาซื้อกันได้นะครับนี่ ตุ๊กตานะครับนี่ตุ๊กตา ต้นกระบองไม้ไผ่นะนี่ซื้อกันได้นะครับ อันนี้วัดเจดีย์วรวิหารนะครับนี่ กระเป๋าผ้านะครับ อีเซเว่นนะครับ อันนี้สำหรับคุณผู้หญิงนะชิ้นละผืนละ100นะครับ นี่ฝั่งนู้นก็มากันได้นะครับก็มีแค่นี้จริงๆสำหรับโซนนี้นะครับ ก็โซนนี้มีแค่นี้นะครับ รูปภาพก็มีนี่รูปภาพรถนี่รูปภาพรถนะครับ นี่มีรถให้ดูเยอะเลย นี่มีรูปมิซูรถจิ๊บ นี่นะครับก็มาชม มากันได้นะครับนี่รูปสวยๆนะครับ ซื้อกันได้นะครับรูปสวยๆเยอะเลยนะ ขอโทษครับขอโทษครับ กระเป๋านะครับก็มาซื้อกันได้นะ เดี๋ยวเดินให้ถึงนู่นเลย นะครับ นี่คือรูปเดี๋ยวดู อ๋อเป็นรูป พระนะครับ ชิ้นละ100นะครับชิ้นละ100นะครับนี่ มาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับ รูปปั้นมีเพชรรูปปั้นกระจกนะ
ขายได้เป็นหมื่นเป็นแสน
มองไม่เห็นหน่อยเพราะมันสว่างเกินนะครับ ก็มาซื้อกันได้นะครับมาเที่ยวกันได้มาซื้อกันได้นะครับ โอ้สีสันสวยงามเลยร้านเนี้ยนะ เพราะสินค้าพื้นเมืองก็มีเยอะนะมีรูปภาพก็มีเยอะ มาเลือกซื้อกันได้นะครับ มีแค่นี้จริงๆนะครับ นี่มีกระเป๋า สวยๆมีรองเท้านะครับ คู่ละ169นะครับ นี่มีสร้อยนู่นเลย มีของ มาซื้อกันได้นะครับ อันนี้หัตถกรรม สร้อยต่างๆนะ มีรูปตุ๊กตา นี่ก็มากันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นนี่เสื้อ ชุดเล็กๆนี่อันนี้ชิ้นละ100นะครับ เสื้อพื้นเมืองต่างๆนะครับชุดละ100นะครับ มาซื้อกันได้เลยนะครับ เป็นกระเป๋าผ้านะครับกระเป๋าผ้านะครับ ประมาณนี้ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปนี้ตัดแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปโซนอื่นกันนะครับอีก2โซนที่เหลือเดี๋ยวจะ ไปถ่ายให้ชมกันสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ